ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN ครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พอดีมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะ ว่า เล็กปรับในกับเล็กปรับนอกอย่างไหนใช้ดีกว่านะครับ เขาถามว่าเอาจากประสบการณ์ของผมเลยเนาะก็โอเคเนาะคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาขายของด้วยเลยแล้วกัน ก็คือในความคิดของผมนะครับ เล็กปรับในหรือปรับนอกนะส่วนมากเวลาเจอปัญหามันก็จะเจอที่โอลิงนะครับก็คือโอลิงมันสึกนะครับ แต่ที่จะเจอ เยอะกว่าโอลิงก็คือเล็กไหลนะครับก็คือเป็นปรับในเนาะเล็กไหลปรับนอกก็มีโอกาสเล็กไหลได้เหมือนกันนะครับ แล้วเวลาซ่อมพี่เขาถามว่าตัวไหนที่มันดูแลง่ายไม่จุกจิกก็คือความคิดของผมก็คือปรับนอกนะครับเพราะว่ายังไงมันก็เปลี่ยนแค่โอลิง กับหน้าซุปเปอร์ลินมันก็ ไม่ค่อยเสียนะไม่เหมือนปรับในนะ ถ้าปรับในอ่ะบางที แหวนแตกบ้างก็มีนะครับซุปเปอร์ลินยุบแหวนแตกโอลิงรั่วก็จะมี3อย่างนะแต่ถ้าเป็นปรับนอกก็จะเป็นแค่โอลิงกับซุปเปอร์ลินนะครับ2อย่าง แล้วปรับในข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเปลี่ยนโอลิง แล้วเราไม่ได้ยุ่งกับแหวนนะแต่พอเราประกอบเข้าไป แรงดันมันไม่ เหมือนเดิมนะครับบางตัวมันก็เหมือนเดิมบางตัวมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับบางตัวเวลาเรารื้อออกมา ก็ต้องเรียงใหม่นะครับมันก็ยุ่งยากกว่านิดหน่อยนะครับถ้าเป็นปรับนอกเราก็สามารถปรับได้เลยนะครับก็โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะก็คราวนี้ก็ขอขายของเลยแล้วกันเดี๋ยวจะพามาดูเล็กปรับนอกนะครับที่ผม จะแนะนำเนาะ คือตัวนี้ผมหยิบมาแค่ตัวเดียวนะครับจริงๆอ่ะมันจะมี3สีนะครับมันจะมีสีแดงสีดำสีน้ำเงินนะครับตอนนี้สีดำหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ มันก็ราคามันไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเมื่อก่อนนี้มันตก 3,000 กว่านะครับตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 2,550 นะครับ ตัวนี้ก็คือ อัพมาจากรุ่นแรกๆนะครับที่ว่า เมื่อก่อนเนี้ยเวลาเรา เดี๋ยวผมหยิบให้ ดูก่อนดีกว่า เวลาเราติดปรับนอกแล้วถ้าเราจะติดขาทรายนะครับเราต้องมี แหวนรัดคอถังเพื่อใส่ขาทรายนะครับแต่รุ่นนี้ไม่ต้องนะครับมันจะมี รางจับมาให้เลยนะครับนี่นะครับ ก็คือถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันจะปรับด้านล่างนี้นะครับเวลาเราจะใส่ ขาทรายเราก็ต้องไปซื้อแหวนติดคอถังด้านนี้เนาะมันก็จะติดคอถังด้านนี้เพื่อติดขาทรายนะครับแต่รุ่นนี้ก็คือย้ายตัวปรับมาไว้ตรงนี้นะครับก็ด้านล่างก็ทำให้เป็น ใส่ขาทรายได้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ ของที่แถมนะครับก็จะมีฝาเทสนะครับแล้วก็มีชุดซ่อมเนาะที่ว่ามันรั่วบ่อยๆส่วนมากมันจะรั่วที่ก้านนี้นะครับเปลี่ยนโอลิง2ตัวเนาะคลิปซ่อมผมเคยลงไว้นะก็คือด้านในเนี้ยมันจะเหมือนกันเลยเนาะฝั่งนี้มันไม่มีอะไรนะครับก็เป็นห้องพักลมเฉยๆนะครับ ชุดซ่อมก็มีแถมไปให้เนาะประมาณนี้นะครับ แถมชุดบล็อกแกนวาล์วไปอีกหนึ่งตัวนะครับเผื่อใครจะไปลองไล่ความเร็วดูนะครับ ตอนนี้เหลือสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับถ้าใครหาอยู่ก็ทักมาได้เนาะตัวนี้ไม่ใช่วาล์วคอถังนะครับตัวนี้ก็คือไว้สำหรับต่อเข้าถังเนาะบางคน คิดว่ามันเป็นวาล์วคอถังมันไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ เทปเติมลมให้ทุกตัวนะครับ สั่งได้ว่าจะให้ตั้งไปให้เท่าไหร่นะครับก็จะมีลมไปให้อย่างนี้นะครับไม่รั่วไม่ซึมเนาะ เวลาท่านจะไปใส่นะครับท่านก็ปล่อย เกจฝั่งนี้นะครับแล้วก็ต่อถังได้เลย โอเคเนาะก็ตัวนี้ เหลืออยู่2สีนะครับสี แดงกับ สีน้ำเงินสีดำก็น่าจะเดือนหน้านะครับก็ถ้าใครหาอยู่ก็ทักมาได้นะครับตัวนี้ ปรับปรุงมาจากรุ่นเก่าๆเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตขายของสักหนึ่งคลิปเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยว ID ผมจะทิ้งไว้ ด้านล่างนี้เนาะส่วนลูกตอกนะครับก็ ถ้าใคร ก็ร้านใน Lazada มันโดนปิดนะถ้าเกิดใครหา ร้านผมไม่เจอก็หน้าตลับเนาะผมไม่ได้หยิบมาด้วย หน้าตลับมันจะมีเบอร์โทรอยู่ก็แอดไลน์มาได้เลยแล้วก็จะมีสติกเกอร์ไลน์อยู่ที่หน้าตลับด้วยเนาะตอนนี้ก็ร้านใน Lazada ก็โดนปิดกันเยอะนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับตอบช้าตอบเร็วบ้างก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ นี่นะครับ โอเคครับไปแล้วครับ